เช้านี้ที่อยุธยา รอเพชรประเสริฐนะคะ หัวเรือลากจูง ดึงเรือสินค้ามา น่าจะเป็นถ่านหินนะผู้ชมดูสิ ไม่ได้คุมผ้าเต็นท์แน่นหนานะคะ ติดแค่กันฝนเฉยๆ นี่ก็เช้าบรรยากาศ ฝนก็ทำท่าจะตกอีกแล้ว บรรยากาศสวยงามสวยงามของสามแยกวัดพนัญเชิง จะบอกน้ำวนก็ไม่ใช่ที่น้ำนิ่งมากเลย <laughs> บรรยากาศดีมากเช้าๆเสียงนกเสียงกา เสียงกาเหว่า ลมพัดแรงแรงนะผู้ชม เดินทางมาทั้งวันทั้งคืนกว่าจะถึงอยุธยาก็2 วันกว่าๆ เรือก็อยากมีโมเมนต์ให้อาหารปลามั้งนะ ปลาหน้าวัดมันเยอะมาก